จะไปติดตามเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่มีการปะทะกันระหว่างอิหร่านและอิสราเอลนะครับล่าสุดนะครับผู้นำโลกก็ได้มีปฏิกิริยานะครับขอให้ทั้งสองฝ่ายนั้นอย่าได้ทวีระดับความขัดแย้งในตะวันออกกลาง
ค่ะก็เป็นท่าทีที่แสดงความชัดเจนแล้วก็เป็นท่าทีที่ไปในทิศทางเดียวกันของบรรดาผู้นำโลกนะคะที่ออกมาขอให้ทั้งฝั่งอิสราเอลและอิหร่านนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีรอบใหม่ซึ่งอาจจะทำให้สงครามนั้นขยายวงกว้างไปทั่วตะวันออกกลางค่ะ โดยประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองได้กล่าวในวันจันทร์นะคะว่าฝรั่งเศสจะทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและอิหร่านสืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่อิหร่านนั้นส่งโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีอิสราเอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพร้อมกับกระตุ้นให้ทางอิสราเอลนั้นให้แนวทางโดดเดี่ยวอิหร่านมากกว่าการใช้กำลังตอบโต้ค่ะทางนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชลส์มีข้อความเตือนไปถึงอิหร่านด้วยเช่นกันค่ะให้หลีกเลี่ยงการโจมตีระลอกใหม่ต่ออิสราเอลพร้อมกับขอให้อิสราเอลนั้นช่วยลดระดับความรุนแรงของสถานการณ์ด้วย ขณะที่สถานการณ์ทั่วไปนะคะทั้งในฝั่งอิสราเอลและอิหร่านก็เริ่มคลี่คลายลงในวันจันทร์ทางการอิสราเอลประกาศให้โรงเรียนเริ่มกลับมาเปิดได้และยกเลิกการจำกัดการชุมนุมขนาดใหญ่ตามเมืองต่างๆนะคะส่วนที่อิหร่านสนามบินต่างๆกลับมาเปิดให้บริการตามปกติหลังจากระงับบริการไปตั้งแต่วันเสาร์หลังจากทางอิหร่านเปิดฉากโจมตีอิสราเอลค่ะโดยทางอิหร่านส่งโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีอิสราเอลมากกว่า300ครั้งเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันอาทิตย์เพื่อตอบโต้การโจมตีใส่สถานกงสุลอิหร่านในกรุงดามัสกัสของซีเรียย้อนกลับไปเมื่อ1 เมษายนที่ผ่านมานะคะซึ่งทำให้มีผู้บัญชาการฐานระดับสูงของอิหร่านเสียชีวิต2คนด้วยกันโฆษกอิสราเอลระบุว่าอิหร่านโจมตีอิสราเอลด้วยโดรน ติดระเบิดขีปนาวุธวิถีโค้งและขีปนาวุธร่อนโดยส่วนใหญ่นั้นถูกยิงมาจากดินแดนของอิหร่านนะคะและมีบางส่วนที่มาจากกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนในอิรักและเยเมนด้วยค่ะอย่างไรก็ตามอิสราเอลยืนยันค่ะว่าระบบป้องกันตนเองทางอากาศของตนที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติอื่นๆนั้นสามารถสกัดหัวรบเหล่านี้ได้ 99% นะคะขยับมาที่ประเทศสมาชิกกลุ่ม G7 ค่ะมีการจัดประชุมฉุกเฉินกันในวันอาทิตย์นะคะและมีมติร่วมในการประณามการโจมตีของอิหร่านต่ออิสราเอลและแสดงการสนับสนุนเต็มที่ต่อทางอิสราเอลด้วยเช่นกันนะคะโดยระบุในแถลงการว่าการกระทำของอิหร่านนำไปสู่ความสั่นคลอนเสถียรภาพของภูมิภาคนี้มากยิ่งขึ้นและเสี่ยงที่จะยกระดับความขัดแย้งอย่างไม่สามารถควบคุมได้พร้อมกับยืนยันว่าต้องเลี่ยงไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะในวันอาทิตย์ฝั่งอิสราเอลเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติใช้มาตรการลงโทษอิหร่านประณามการกระทำของอิหร่านและประกาศให้องค์กรพิทักษ์ปฏิวัติของอิหร่านนั้นเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะโดยผู้แทนอิสราเอลประจำ UN จิลัดเออร์ดากล่าวว่าอิหร่านข้ามเส้นในทุกกรณีและอิสราเอลมีสิทธิ์อย่างถูกต้องที่จะใช้มาตรการตอบโต้ แต่ทางผู้แทนของอิหร่านยืนยันค่ะว่าอิหร่านไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้สิทธิในการปกป้องตนเองสืบเนื่องจากการโจมตีสถานกงสุลอิหร่านย้อนกลับไปในวันที่ 1 เมษายนซึ่งทางคณะมนตรีความมั่นคงไม่ได้ประณามอิสราเอลอย่างเป็นทางการในกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะณัฐพล